ศึกษา พระธรรมวินัย วินัยคู่กับกายและใจขออภัยกายวาจา ส่วนธรรมะนั้นคู่กันกับใจ เครื่องประดับกายอันพิเศษ ประดับแล้วงดงามตราบเท่าชราตลอดชีวิต ไม่มีเครื่องประดับใดๆทั้งโลกจะเป็นเพชรน้ำเอกเพชรน้ำหนึ่ง จะเป็นพลอยอันดับหนึ่งก็ตามจะเป็นทองคำ ก็ตามเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องประดับอะไรต่างๆก็ตามทั้งโลก ไม่มีเครื่องประดับใดๆจะวิเศษยิ่งกว่าศีลครับ ไม่มีเครื่องประดับใดๆวิเศษยิ่งกว่าศีลครับ เพราะศีลนั้นทำให้ กายของคนเราวาจาของคนเรานั้น งดงามครับ ประโยชน์ทุกอย่างจะสำเร็จ ก็เพราะศีล เพราะฉะนั้นศีลนั้น จึงเป็นเยี่ยม สมเด็จพ่อยังตรัสไปว่าสีลังโลเกอนุตตรัง ศีลเป็นเยี่ยมในโลก เพราะฉะนั้นเราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคน พยายาม สำรวมกาย พยายามสำรวมวาจา ระมัดระวังให้มากๆ ถ้าไม่สำรวมกายไม่สำรวมวาจา ศีลก็ไม่เกิดขึ้น การสำรวมกายสำรวมวาจานั้นเป็นเหตุให้เกิดศีล เพราะว่าพระภิกษุของเรา ทั้งโลกไม่ได้สมาทาน ปาราชิกก็ไม่ได้สมาทาน สังฆาทิเศษก็ไม่ได้สมาทาน แม้อาบัติที่เป็นละหุกาบัติตั้งแต่ถุนละใจลงไปถึงทุกภาสิทธิ์ ก็ไม่ได้สมาทาน แต่ว่า ผู้ใดใครก็ตามตั้งใจงดเว้น คือสำรวม สำรวมกายสำรวมวาจา เวลาใดๆก็ตามศีลเกิดทันที ศีลในองค์มรรคเป็นเช่นนั้น ศีลนั้นสำคัญไฉน ถ้าเราจะพิจารณา คุณธรรมเบื้องต้น ท่ามกลางตลอดสูงสุด จะเกิดขึ้นได้อาศัยศีลทั้งสิ้น สังคมโลก จะอยู่ด้วยกันอย่างผาสุก อาศัยศีลเป็นเบื้องต้น ครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุขสามีปัญญา อยู่ด้วยกันตลอดชีวิตได้อาศัยศีลนั่นแหละเป็นข้อปฏิบัติ พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์วัดปากน้ำภาษีเจริญ ช่วงที่ท่านเป็น ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราช ท่านก็ยกศีลห้านี่แหละขึ้นมาประกาศให้ชาวโลกได้รู้ได้ทราบ ให้หมู่แต่ละหมู่บ้าน หมายถึงคน รักษาศีลห้า สมเด็จพระสังฆราช บางพระองค์ก็ ไปที่ใดท่านก็แสดง แต่เรื่องของศีลห้า เพราะศีลห้านั้นเป็นหลักประกันของชีวิต สังคม หลักประกันชีวิตไม่ตกนรกเพราะศีลห้า ไม่ไปเกิดเป็นเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานเพราะศีลห้า อันนี้เป็นหลักประกันชีวิตจะไม่ลงสู่อบายภูมิเลย และเป็นหลักประกันของสังคม สังคมจะอยู่ด้วยกัน อย่างผาสุก ถ้าสังคมใดมีศีลห้าและผาสุกแน่นอน ครอบครัวแสนสุขเลย มีความสุขเป็นแสนแสนเลย ถ้าวกเข้ามาหาในวัดวาอาราม นักบวชของพวกเรา ถ้าผู้ใดมีศีล สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ในวัดนั้นๆในสถานที่นั้นๆในสังคมนั้นๆงดงามจริงๆเดินมีระเบียบเท่านั้นก็ยังงดงามมากแล้ว นั่งมีระเบียบก็งดงาม พูดจาอะไรมีระเบียบเป็นศีลเป็นธรรม งดงาม ในสถานที่นั้นๆไม่ได้สร้างความเสื่อมเสียแก่ตนเอง ไม่ได้สร้างความเสื่อมเสียแก่หมู่คณะ ไม่ได้สร้างความเสื่อมเสียให้แก่พระพุทธศาสนา พุทธศาสนาของเราไม่เศร้าหมองเลย ไม่มีเรื่องราวอะไรต่างๆว่าพระฆ่ากันพระทะเลาะกัน พระวิวาทกันพระขี้เกียจสันหลังยาว พระกินเหล้าสูบบุหรี่พระกินยาบ้ายาอีไม่มีเลย หลักประกันของสังคมได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย ดีถึงขนาดนั้นงดงามถึงขนาดนั้น ถ้าวกเข้ามาหาภายในของเราท่านทั้งหลายตลอดชาวโลก ผู้ที่จะ ได้สมาธิ จะเป็นคณิกสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ ก็ต้องอาศัยศีลเป็นเบื้องต้น อานิสงส์ของศีลสมเด็จพ่อแสดงไว้มากมาย ครูบาอาจารย์ที่ได้ศึกษามานะ ซาบซึ้งในข้อวัดปฏิบัตินั้น รู้แจ้งในข้อวัดปฏิบัตินั้น ท่านจึง สำรวมกายสำรวมวาจา เมื่อผู้ใด เอาใจใส่ในการสำรวมกายสำรวมวาจา อยู่ป่าดง ผู้ รู้ผู้ทราบแล้ว ก็ไปเข้าไปกราบไกลขนาดไหนก็เดินทางไป ด้วยความศรัทธาเลื่อมใสในจริยาวัตร สมณะสารูป ไม่ว่าจะพูดจะเดินจะยืนจะนั่งจะนอน เหมาะสมแก่สมณะทั้งสิ้น ควรแก่สมณะทั้งหมด ไม่มีผู้ตำหนิติเตียน ผู้ที่จะได้สมาธิดังที่กล่าวก็ต้องอาศัยศีล ถ้าไม่มีศีลจิตมันฟุ้งซ่าน จิตมันฟุ้งซ่าน นึกถึงแต่บาปแล้วมันจะเป็นสมาธิได้หรือ เหมือนคนทำผิดกฎหมายบ้านเมืองถ้าทำผิดหนักๆนอนอยู่ก็สะดุ้งและจะมันจะเกิดสมาธิหรือ กลัวคนรู้คนเห็นกลัวเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาทราบ หลบหลบซ่อนซ่อนอยู่ แล้วมันจะเกิดสมาธิได้อย่างไรถ้าเราคิดดูนะนะเหมือนกัน ผู้ไม่มีศีลก็เหมือนกันฉันนั้น อย่าหวังเลยว่าจะได้ สมาธิ แม้ร่างกายก็น่าเกลียดอยู่แล้ว เดินไปคนก็ตำหนิ นั่งอยู่คนก็ตำหนินอนอยู่คนก็ตำหนิ นักปราชญ์บัณฑิตเห็นแล้วตำหนิ เพราะมันไม่เรียบร้อย เสื่อมถึงขนาดนั้นเสียหายถึงขนาดนั้น แต่ว่าไม่มีศีลจริงๆเนี่ย ปาราชิก เป็นยังไง ก็ให้สึกถ้าเป็นพระเรา ให้สึกเลย ถ้าผิดศีลหนักถึงขนาดนั้น หรือข้ออื่นๆถ้าเป็นโลกวัชชะก็ให้สึก อย่างระเบียบของมหาเถรสมาคม ดื่มสุราเป็นอาจิน สมัยก่อนโยมอำนาจเจริญตั้งก่อนก่อน แต่อยู่หลวงตาอยู่ที่วัดบ่อชะเนง มหาซะด้วยครับ ปริญญาธรรมประมาณสามประโยค นั่งหลังคารถ พอเมาเหล้ามา รถสองแถว แม้ต้องอบัติปาจิตตีแต่เป็นโลกวัชชะทำให้พระศาสนาเสื่อมเสียมาก ท่านก็ให้สละสมณเพศคือให้สึก นี่มันเคยมี อื่นๆก็เหมือนกัน เพราะโทษสมเด็จพ่อแสดงไว้ ให้อุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้าอาวาสเจ้าหมู่เจ้าคณะ มีอำนาจ บางครั้งบางคราวก็ปรับภาชนียกรรม ไล่เสียออกจากวัด อันนี้ไม่ได้ปาราชิกนะ แต่ไม่ให้อยู่กับหมู่กับคณะ เพราะนอกลู่นอกทางนอกรู้นอกรอย ดังนี้เป็นต้นมันเสียหายถึงขนาดนั้น ถ้าเราจะพิจารณาให้มันลึกซึ้งลงไปให้มันแจ่มแจ้งชัดเจนลงไป มันจะเห็นชัดโทษของผู้ไม่มีศีล ในคุกในตาราง ในคุกในตาราง ปรับไหมใส่โทษขึ้นลงขึ้นศาล ส่วนมากผิดศีลนั่นเองครับ ผิดศีลครับ ถ้าเราจะพิจารณาถึงหลักของศีลห้า <coughs> ก็คือฆ่ากันก็ผิดกฎหมายด้วย ทะเลาะ หรือ ถึงไม่ฆ่าตาย แต่ก็เบียดเบียนกัน ทุบกันตีกัน เป็นต้น ไม่ถึงขนาดนั้น ก็ต้องขึ้นลงขึ้นศาล ตามหมู่บ้าน เห็นไหม ถ้าลักถ้าขโมยกอบโกยโกงกิน ทั้งนั้นเลย เป็นเรื่องเป็นราวบางทีต้องขนาดเป็นหัวหน้าก็ต้องให้ออก เป็นอธิบดีก็ให้ออก เป็นรัฐมนตรีก็ให้ออก เป็นอะไรเขาก็ให้ออก เป็นผอ.เขาก็ให้ออก ถึงขนาดนั้นเลย เพราะไม่มีศีลและเสื่อมเสียมากไม่มีใคร ชื่นชมยินดี และนอกจากนั้นนอกใจผัวนอกใจเมีย ก็บ้านแตกสลายขาด นี่ผิดศีลทั้งหมดนะเนี่ย อันนี้พูดถึงชาวบ้าน ถ้าเป็นชาววัดเรื่องนี้ก็ให้สึกเลย ถ้าไม่ถึงขนาดให้สึกก็ต้องอยู่กรรม ตามพระวินัย แล้วข้อต่อไปถ้าด่ากันโกหกกันแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ อยู่กันไม่ผาสุกขาดศีลเป็นเช่นนั้น ส่อเสียดกัน และพูด เหลวไหลไร้สาระเรียกว่าสัมผัปปลาปะ พูดไม่เป็นธรรมไม่เป็นวินัย พูดไม่น่าเคารพไม่น่าศรัทธาไม่น่าเลื่อมใส นี่ก็เสียหายว่างั้นเถอะ นอกจากนั้นดื่มสุราเมลัย สิ่งเสพติดทั้งหลายทั้งปวง หมดสภาพ เหมือนโยมบางคน <coughs> สงสารญาติสงสาร พี่สงสารน้อง ก็นำมาฝากไว้ที่วัดในคราวก่อนๆโน้นครับ หลวงตาขึ้นมาจากข้างล่าง เขาก็เลยขึ้นมานะจากห้องกรรมฐานออกไป ริมสระนะครับ พอขึ้นมาปุ๊บมันก็เซเซแล้วก็ล้มลงก็กิ้งเลย ในที่สุดหลวงตาก็เลยให้ ญาติมารับกลับ กลัวมันจะตกลงสระแล้วก็ตายครับ ถ้าลงสระแล้วคือจบเลย ดูดิ มันหมดสภาพพี่น้องก็ไม่ต้องการ อันนี้แค่ศีลห้านะเนี่ย ไม่งดงามโดยประการทั้งปวง นี่เพราะฉะนั้น เรื่องการปฏิบัติธรรม จำเป็นคือสำรวมกายสำรวมวาจานักบวชทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคน ต้องสำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมกายเวลาใด สำรวมวาจาเวลาใดๆศีลก็เกิดเวลานั้นๆ เห็นไหม เมื่อศีลเกิดแล้ว บาปทางกายทางวาจาไม่มี ใจก็เลยสบาย เมื่อจิตใจสบายดีแล้ว แช่มชื่นเบิกบาน <coughs> มันก็เกิดความสุข เพราะฉะนั้นสมาธิ จึงเกิดขึ้นได้เพราะ ผู้ปฏิบัติถึงพร้อมด้วยศีล เมื่อสมาธิเกิดทีนี้ ก็เป็นเหตุให้จิตใจนั้น สงบ เริ่มตั้งแต่ขณิกะสมาธิ ขวาย่างหนอมันก็อยู่กับขวา ซ้ายย่างหนอก็อยู่กับซ้าย ขณิกะสมาธิเป็นเช่นนั้น อย่างที่เราตื่นขึ้นมาอย่างนี้ พอได้ยินเสียงฆ้อง ใหญ่ชัยมงคล สำรวมหู นึกมาที่หูคือสำรวมหู ระวังที่หู ได้ยินหนอได้ยินหนอ ได้ยินหนอได้ยินหนอ เห็นไหม เมื่อผู้ใด ยก จิตไปที่อารมณ์คือหู สติ ก็เกิดขึ้น บาปก็ไม่เกิด จิตใจก็ผ่องใส อยากลุกหนออยากลุกหนอต่อเลย แล้วก็ลุกหนอลุกหนอขึ้นมา อันนี้บาปไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะ นี่มันดีอย่างนี้ เมื่อมีศีลก็มีสมาธิ แล้วก็ลุกหนอลุกหนอลุกหนอขึ้นมา อยากพับผ้าห่มหนออยากพับผ้าห่มหนออยากพับผ้าห่มหนอกำหนดต้นจิต แล้วก็พับผ้าห่มหนอพับผ้าห่มหนอเสร็จแล้วก็เก็บหนอ เห็นไหม จากนั้นก็ อยากกราบพระหนออยากกราบพระหนออยากกราบพระหนอก็ ประนมมือหนอแล้วก็กราบพระห้าครั้ง กราบหนอลงไปครั้งที่หนึ่งพุทโธเมนาโถพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เป็นที่พึ่งของเรา เงยหนอขึ้นมาด้วยสติสัมปชัญญะ กราบหนอลงไปครั้งที่สองธัมโมเมนาโถ พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เป็นที่พึ่งของเรา เงยหนอขึ้นมา กราบหนอลงไปครั้งที่สามสังโฆเมนะโถพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกเป็นที่พึ่งของเรา กราบหนอลงไปครั้งที่สี่ มารดาบิดาเมตตาให้ชีวิตเรามานึกก็เห็นใบหน้าแววตาของท่านทั้งสอง กราบพระคุณ เงยน้อขึ้นมา มารดาบิดาเป็นที่พึ่งของเรา เงยน้อขึ้นมา กราบน้อลงไปครั้งที่ห้า ครู อุปัชฌาย์ อาจารย์ ใครเป็นครูเรา <coughs> นึกให้เห็นใบหน้าท่านใครเป็นอุปัชฌาย์เรานึกให้เห็นใบหน้าท่านใครเป็นอาจารย์เรานึกให้เห็นใบหน้าท่าน เงยน้อขึ้นมา กราบด้วยสติสัมปชัญญะความภาคเพียรพยายามเป็นอย่างนั้น <coughs> บาปไม่แทรกแม้แต่นิด จากนั้นก็อยากลุกหนออยากลุกหนออยากลุกหนอลุกหนอลุกหนอขึ้นมา แล้วก็อยากเข้าห้องน้ำหนออยากเข้าห้องน้ำหนออยากเข้าห้องน้ำหนอขวาหนอซ้ายหนอไป จะใส่รองเท้าก็อยากใส่รองเท้าหนอ ใส่รองเท้าหนอใส่รองเท้าหนอ ขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอจะหยิบสบู่จะหยิบยาสีฟันแปรงสีฟันกำหนดทุกอย่าง งามตั้งแต่ตื่นนอน <coughs> เวลาเดินไปก็งดงามพอไปถึงห้องน้ำก็ถอดอยากถอดรองเท้าหนออยากถอดรองเท้าหนอ อยากถอดรองเท้าหนอก็ถอดรองเท้าหนอถอดรองเท้าหนอ จากนั้น <coughs> ขวาหนอซ้ายหนอไปถ้ายังไม่เปิดไฟก็กำหนดไปเปิดไฟ จริยาวัตรงดงาม จะเปิดประตูก็จับประตูนั้นเปิดหนอเข้าไปหนอปิดประตูหนอล็อกก่อนหนอ <coughs> สติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์อย่างนี้บาปจะเกิดได้หรือ เมื่อบาปไม่เกิดอะไรเกิดขึ้นบุญเกิดขึ้นไหลลงสู่ใจ ทำอยู่อย่างนี้ทุกๆวัน ถ้าจะแปรงฟันก็จับยาสีฟันหนอจับแปรงหนอเปิดยาสีฟันบีบยาสีฟันใส่แปรงหนอบีบยาสีฟันใส่แปรงหนอปิดหนอวางหนอ แปรงฟันหนอแปรงฟันหนอก็งดงามแปรงฟัน ล้างหน้าก็เหมือนกันถ่ายเบาก็เหมือนกันถ่ายหนักก็เหมือนกัน จริยวัตรอันงดงามนี้ย่อมเป็นเหตุให้เกิดศีลทั้งนั้นเลย ถ่ายอยู่ก็มีศีลเบาอยู่ก็มีศีล ถ่ายหนอถ่ายหนอจนถ่ายเสร็จ อยากล้างขี้ออกจากก้นหนออยากล้างขี้ออกจากก้นหนออยากล้างขี้ออกจากก้นหนอ แล้วก็ล้างขี้ออกจากก้นหนอล้างขี้ออกจากก้นหนอตามลำดับ จนล้างขี้เสร็จ เห็นไหม งามทุกเวลาเลย เสร็จแล้วก็อยากลุกหนออยากลุกหนออยากลุกหนอลุกหนอออกมาหนอ กดชักโครกหนอหรือตักหนอเทล้างหนอเป็นต้น เปิดน้ำหนอปิดน้ำหนอ ทำอย่างนั้นมา สม่ำเสมออย่างนี้ แล้วบาปมันจะก็เกิดไม่ได้ จิตใจมันก็ แช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มเห็นไหม จากนั้นมาเราทำอะไรนุ่งห่มจีวรห่มผ้าผ้าผ้าสังฆาติรัดอกก็ดีแล้วเราจะกวาดตาดก็ดีบิณฑบาตก็ดีทำวัดก็ดี สมาทานวัดก็ดี บอกวัดก็ดีทำวัดก็ดีสวดมนต์ก็ดี เป็นต้นฉันก็ดีล้างบาตรก็ดี วันทั้งวัน <coughs> ถ้าผู้ใดมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้ งดงามตลอดเลย